สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แต้มก็นอกจากจะมาอัปเดตข่าวสารเรื่องไวรัสที่อเมริกาและสถานการณ์ที่บ้านแต้มแล้วนะคะ ยังจะมาดูด้วยว่าแต้มกับแจมเนี่ยพากันเตรียมอะไรบ้างนะคะ ซึ่งที่จริงอะเตรียมไม่ได้เยอะเท่ากับเฮอริเคนเลยด้วยซ้ำนะคะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็มันกะไม่ได้แล้วก็ไม่อยากตื่นตระหนก แล้วก็ไม่อยากนั่นเกินไปทั้งที่ก็กลัวด้วยนะ ไม่ใช่ไม่กลัว แต่ว่าพยายามตั้งสติแล้วก็ทำเท่าได้เท่าที่ทำตอนนี้ไปก่อนนะคะส่วนในเรื่องของคนป่วยในรัฐที่แต้มอยู่ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นนะคะ มีที่บริเวณแต้มเนี่ยก็ 19 รายแล้ว อีกอย่างหนึ่งเขาห้ามคนอายุมากนะคะ ออกจากบ้าน คือแนะนำไม่ใช่ห้ามหรอก ใครอยากออกไปก็ออกไปได้แหละ แต่ว่าแนะนำคืออย่าไปเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะไรอีกเนาะนึกไม่ออกถ้าอยู่ในรัฐอื่นนะมันมีบางรัฐอย่างเช่นที่นิวยอร์กนะคะ มีคนแบบตุนของแล้วก็เอาไปขายเกินราคาอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ไปตรวจจับแล้วก็ไปปรับนะคะ แล้วแต่ว่าถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยก็ไม่ได้มีคนไปแบบตามนั่นสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นร้านค้าทั่วไปเงี้ยจะมีโดนแจ้งนะคะ ก็โดนปรับกันไป อาจจะโดนปิดร้านด้วยก็ได้นะคะ คือเขาบอกประมาณว่าตั้งว่าเธอไม่ควรเอาเปรียบลูกคนบุกผู้คนซื้อนะจ๊ะอะไรประมาณนี้ โอเค
Hello.
That's it.
สวัสดีครับ
Over here. That's it.
Yeah, that's it.
Oh, it's your birthday tomorrow.
Yes.
พรุ่งนี้วันเกิดแจมนะคะ วันที่ 13 ศุกร์ 13 Happy birthday, baby.
Thank you.
<laughs> โอเคแค่นั้นแหละ Just thank you to my audience. โอเค เราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะเราดูเจลของพวกเรามีอยู่แค่นี้นะคะ แต่ว่ามีสูตรทำเจล มีแอลกอฮอล์มีอะไรในบ้านแบบครบอยู่แล้ว เกือบครบอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้แบบอะไรวะ ไม่ได้แบบเตรียมอะไรมากมายนะคะ ก็อย่างเช่นแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้เราก็มีติดในตู้ในบ้านเรียบร้อยแล้ว มันก็แค่ 50%แหละ แต่เราก็นั่นได้เนาะ มันมี 50 แล้วก็ 70 อันนี้ 70% นะคะแต่มีอุปกรณ์ทำเจลด้วย sanitize เจลก็เลยให้ไม่ได้ตื่นตัว แล้วก็อันนี้หน้ากากนะคะ ประมาณนี้ ก็มีน้ำ2แพ็คนะคะ มุมกาแฟ creamer แล้วก็กาแฟเนสเปรสโซ่ อันนี้เป็นน้ำตาล monk fruit ภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะ กาแฟทำกาแฟ อันนี้เป็นของกินนะคะ โซนของกิน ก็มีกะทิ นี่เป็น กะทิน้ำตาลเกลือ อันนี้พวกของปลากระป๋องเอ่ย น้ำย่านางปลาร้านะคะปลาร้าแบบนี้ปลาร้า เป็นมาจากไทยนะถ้าซื้อของไทยเท่านั้นของชาติอื่นกินไม่เป็น <laughs> ไม่อร่อย ก็มีเห็ดกระป๋อง มีกาแฟมีผงเบกกิ้งโซดามี chia seed flaxseed แป้งชุบทอด ลงมาหน่อยก็เป็นพริกนะคะ ข้าวสารวุ้นเส้น มะขามเปียก อะไรอีกเนี่ยมาม่า <laughs> ซื้อเป็นลังเลย ก็มาม่าของไทยแป้งโกกิ มีเส้นก๋วยจั๊บ แป้งข้าวเหนียว ผงโกโก้นะคะมีอันนี้อะไรอะ มะกอกฝรั่งอะค่ะ olive ฝรั่งแช่น้ำมันน้ำเกลือ แต่ชอบกินมาก เฮ้น้ำปลาร้านะคะปลาร้านี่ จาก น้าต้อยนะคะใครอยากได้สั่งได้นะจ๊ะ ที่ยังไม่อยากออกจากบ้านแต่ตำส้มตำกินเองอันนี้แต่ก็ซื้อมาแล้วก็ยัง เหลืออยู่ซื้อจากน้าแล้วก็สั่งให้น้ามาให้แล้วก็ส่งมานะคะแล้วก็มีน้ำ apple cider vinegar นะคะ ซอส นี่อุปกรณ์ ของมียา มี cotton bud อะไรพวกนี้มันก็มีอย่างนี้อยู่แล้ว ด้านล่างมีอะไรอีกไม่มีแล้วก็นี่ มี ทิชชู่ ฆ่าไวรัสนะคะใส่ตะกร้าไว้ toilet paper นะคะก็คือทิชชู่เช็ดก้นนั่นเอง ที่นี่เอาเช็ดก้นอย่างเดียวนะคะที่ก้อนนี้นะคะเป็นที่ sanitizer แบบว่าเช็ด เปียกทิชชู่เปียกนั่นเอง ทำความสะอาดได้เหมือนกัน ข้าวนะคะถังข้าวแต่ก็จะมีข้าวเหนียวนะคะ อันนี้คือ first in first out คือเราต้องใช้ของเก่าหมดก็เลยเอานี้ไว้ด้านล่างอันนี้คือข้าวเหนียวไว้ด้านล่าง อันนี้ก็ พอใช้อันนี้หมดแล้วก็ค่อยเติมใส่นะคะ นี่ก็ข้าวเจ้า แล้วก็ด้านล่างก็เป็นกระสอบข้าวอีกที่หนึ่งของไทย 100% มีแค่นี้ ชั้นห้องเก็บของก็มีแค่นี้ ก็มีแค่นี้นะคะที่เตรียมส่วนใหญ่ก็ ของแห้งคือแบบซื้อติดบ้านอย่างนี้อยู่แล้วนะคะส่วนของสดก็อยู่ในตู้เย็นแล้วก็ผลไม้ส่วนใหญ่จะตุนผลไม้แต่แต้มก็กินผลไม้ทุกวันเลยแล้วจากนี้ก็มันหมดแล้วนะคะแอปเปิลกับเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยหมดแล้วก็จะ ก็ออกไปซื้อมันก็ยังหาซื้อได้อยู่มันไม่ได้บอกว่าวิกฤตแบบน่ากลัวเฮอริเคนน่ากลัวกว่านี้นะคะแต่ว่าอันนี้เราก็ไม่ประมาทเนาะ แต่ทำตัวยากอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าที่เนี่ยถ้าเราติดเขาบอกว่าห้ามใส่หน้ากากเนาะ สำหรับคนถ้าไม่เป็นห้ามใส่หน้ากากแต่ทีเนี้ยถ้าเราใส่หน้ากากเรา ถ้าเราไม่ใส่เราก็กลัวน่ะคือแบบว่าฉันจะรู้ได้ไงว่าเธอพวกเธอน่ะแบบ จามยังไม่ปิดหน้ากันเลยอะไรเงี้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเธอ จามเอามือไปแตะอะไรเงี้ยเราก็ต้องกันตัวเองไว้เนาะแต่ถ้าเดินออกไปข้างนอกก็ใส่หน้ากากเขาก็ว่าอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ใช่ว่าอย่างเดียวนะคือแบบว่า บางคนนี่โดนเขาเรียกอะไร โดน โดน assault เหมือนกับโดนทำร้ายร่างกายนะด้วยนะคะที่ข้างนอกนะมันก็แบบ คนหนอคนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็คือชีวิตความเป็นอยู่นะช่วง วิกฤตอย่างนี้นะคะว่าเตรียมอะไรบ้างนะคะมันยังไม่หนักแต่ว่าก็ เตรียมตัว ไว้บ้างแล้วเท่านั้นก็ประมาณนั้นแต่ว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะนานขนาดไหนยังไงก็ ใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วกันนะครับทุกคนแล้วอะไรอีก เดี๋ยวแตมจะทำคอนเทนต์เรื่อง อยากให้ทำเรื่องอะไรก็สามารถทำมาได้แต่แตมจะอยากให้คอนเทนต์เรื่องแนวออนไลน์มากกว่าทีเนี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่าลืมนะถ้าสมมติว่าถ้าช่วงนี้มันเป็นวิกฤตอย่างเงี้ย คนที่ทำได้เงินส่วนใหญ่ก็จะเป็น ธุรกิจออนไลน์ แล้วถ้าไม่ทำออนไลน์เราจะไปทำอะไรอ่ะ ก็ต้องเผื่อหารายได้หลายๆช่องทางเนาะ ก็เดี๋ยวแตมจะมีมาเพิ่มอีกถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้รอนั้นจ้า แล้วเจอกดกระดิ่งด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ